สำหรับตัวผมเองนะครับในมุมมองที่ทำไมต้อง Fahluang solution นะครับก็อยากจะ สร้างความมั่นใจให้กับผู้นำทุกท่านนะครับดูแล้วก็ เป็นผู้นำ ที่ทำงานกับ Fahluang solution มาระยะหนึ่งแล้วทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมั่นใจกับ Fahluang solution เพราะบริษัทของเรานะครับสามารถยืนหยัดมาอยู่ได้ถึง6ปีเต็มนะครับแล้วก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่7ด้วยความมุ่งมั่นและก็ความ จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนของท่านประธานนะครับที่ จะนำพา บริษัทของเรานำพาผู้นำของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ รู้จักบริษัทเราดีแล้วนะครับว่าเรามีโรงงานผลิตเป็นของตนเอง นะครับ มีโรงงานเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราแล้วก็เราก็จะ มีผู้บริหารรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนนำพา บริษัทของเราไปสู่สากลนะครับ ให้ทัดเทียมกับบริษัทที่เขาเติบโตนะครับ แล้วก็ ขณะนี้ก็ยัง มี การหารือในระดับผู้บริหารที่จะหาผลิตภัณฑ์อะไรที่จะตอบสนองที่จะทำให้สมาชิกได้มีผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่มากขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทางฝ่ายบริหารหยุดนิ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอก ถึงความชัดเจนนะครับของบริษัทเราที่จะเดินต่อไปก้าวต่อไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่ง ผมเชื่อแน่ว่าทุกท่าน ก็คงจะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เรามีผู้ใช้ มีผู้ ที่ ประสบปัญหาในด้านสุขภาพแล้วก็สุขภาพดีขึ้น เป็นนับเป็นพันๆรายนะครับ น้อยนัก แทบจะไม่มีคนที่ปฏิเสธว่าผลิตภัณฑ์ของเราใน ใช้แล้วไม่ได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นสิ่งการันตีว่า เรามาถูกที่ถูกทางแล้วก็ขณะนี้เทรนด์สุขภาพ สำหรับคนทั่วๆไปนะครับในโลกปัจจุบันนี้ก็ เป็นที่ยอมรับนะครับว่าทุกคนหันเข้า สู่ ธรรมชาตินะครับจะสังเกตเห็นในไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลอะไรต่างๆที่เขานำเสนอนะครับทุกท่านก็คงจะได้เห็นข่าวอะไรต่างๆนะครับที่ขณะนี้ทุกคนกลับมาหันมาดูแลสุขภาพของตนเองนะครับแล้วก็ กลับเข้ามาสู่สมุนไพรนะครับซึ่งหลีกเลี่ยง ยาเคมี อันนี้มันก็เป็นจุดเด่นนะครับของบริษัทเราที่ ถือว่า ทิ้งห่างคู่แข่งนะครับเพราะว่าของเราเน้นเรื่องสุขภาพอยู่แล้วซึ่งเป็นเทรนด์ที่ณปัจจุบันทุกคนก็หันมาให้ความสำคัญและก็ยิ่งโลกอนาคตไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะใช้ได้แล้วก็จะยิ่ง จะเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านเชื่อมั่นว่าในการขยายธุรกิจในการที่จะ แนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะครับคือขอให้ทุกท่านมั่นใจมีความมั่นใจว่าเรานำสิ่งดีๆไปให้กับทุกคนนะครับที่เรารักที่เรารู้จักนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากความมั่นใจนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องแผนการตลาดที่คุณวัฒนีได้นำเสนอไปแล้วนะครับเรื่องต่างๆที่ท่านผู้นำได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านก็คงจะมีอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ยังไงแล้วก็จะขับเคลื่อน บริษัทของเราไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับเพราะว่าธุรกิจ Fahluang solution เป็นธุรกิจของท่านที่ท่านจะสร้างให้ยิ่งใหญ่ได้แค่ไหนก็อยู่ที่ความสามารถของท่านอยู่ในมุมมองของท่านนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านนะครับส่วนผมนี้ เกินร้อยนะครับที่จะมุ่งมั่นและก็ยืนหยัด ด้วยความศรัทธาใน Fahluang solution นะครับขอร่วมเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้กับผู้นำทุกท่านครับขอขอบคุณทุกท่านครับผม